รรยากาศเป็นยังไงบ้างบนเวที
อืม อลังการเนาะเราภาพที่มองจากบนเวทีลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยด้วยแฟนคลับของทั้งสี่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับแบบหลาย ๆ คู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะมากเลยค่ะ
อืมชาลอตล่ะคะ
ชาลอตล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ เพราะว่าตอนที่เอ่อตัวไฮดรอลิกพาขึ้นไปเห็นวิวของทั้งไอคอนสยาม แล้วก็วิวของแฟนๆ รวมถึงแท่งไฟคือสวยงามมากๆ แล้วก็รอลุ้นว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะ ก็อยากให้เปิดกล้องเร็วๆเหมือนกันค่ะ
อืม เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าขนาดวันเปิดตัวยังอลังการขนาดนี้แสดงว่าซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ดูก็คือแบบน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมความคาดหวังตามมาแล้ว
ไม่ผิดหวังแน่นอน ก็ด้วยทีมด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ตั้งใจมากๆรวมถึงเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่เขารับฟังเสียงของแฟนคลับแฟนนิยายด้วยสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้ว่ามีแฟนนิยายที่รอดูค่อนข้างเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างของเรา
ในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ยากง่ายหรอสำหรับหนูหนูว่าไม่ง่ายไม่ยากแล้วล่ะ
ง่าย
เพราะว่ามันจะได้รวยแล้ว <laughs> เพราะว่าเราเราผ่านอะไรที่ยากมากๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า <laughs>
แล้วก็ด้วยด้วยตัวเรื่องเราว่ามันมีเสน่ห์ในในเรื่องของ yuri ที่ปกติเวลาเราเล่นด้วยกันจะเป็นดราม่าไปเลย เป็นแอคชั่นไปเลย หรือว่าไม่ก็แบบส่วนหนักๆส่วนมากจะดราม่าทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความ relax comedy แล้วก็ความฟุ้งของความเป็น yuri ที่จะเสิร์ฟแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเหมือนอิงฟ้า happy เป็นพิเศษที่ได้เล่นเป็นคนรวยสักที
คนรวย
<laughs> เพราะว่าหนูแบบอุ๊ยตอนที่เขาถ่ายไปถ่าย teaser อะค่ะ แล้วเราได้เห็นรถที่เราขับในเรื่องก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์สีเหลืองเนี้ยเราแบบ
อ่า
โอ้ยสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยสักทีเนาะอยากรวยแล้ว
อยากรวยแล้วเออสมใจ
อยากรวยแล้ว ซึ่ง teaser นี้ก็คือทะลุล้านไปแล้วใช่ไหมคะ
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันนะได้เล่นเป็นคนรวย แฟนๆก็แซวเยอะ
อะไรนะคะ
แฟนๆก็แซวเยอะเหมือนกันอิงฟ้าได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกัน
แฟนๆ ภาพยนตร์ก็รอติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเราอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการเปิดทางอีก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 ทางหนึ่งที่ดี เพราะว่าเหมือนแฟนภาพยนตร์เราก็ไม่ได้มีแต่สาย yuri อย่างเดียว เราจะได้ดึงแบบกลุ่มคนอื่นๆ หลายๆวัยมาดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างชาลอตล่ะคะในเรื่อง character เป็นยังไงบ้าง
character ก็จะคล้ายๆตัวจริงเมื่อก่อนค่ะ จะเป็นคนโก๊ะๆแบบเอ่อเขาเรียกว่าขี้แซวโก๊ะๆกวนๆหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนไปเป็น ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไปเป็นเขาเรียกว่าสร้างปัญหาให้เขาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าตัวสร้างปัญหาเนี่ยจะทำให้บอสตกหลุมรักได้ยังไงค่ะ
อ่า
เชื่อว่าน่าจะแบบมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้น แต่ว่าด้วยฟาดฟันกันด้วยแบบไม่ได้โหดอะค่ะน่ารักน่ารักเลย
แสดงว่าจะเน้นเป็นลักษณะ comedy ป่ะ comedy โรแมนติก
อาจจะ
นิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
comedy แต่ว่าไม่ได้มากค่ะ แต่ว่าหนูว่าความฟุ้งของความเป็น yuri หญิงๆ น่าจะมีมากๆเลยล่ะค่ะในเรื่องนี้ด้วยด้วย
อืม
location ด้วย
ค่ะ อย่างซีนเต้นรำที่ปล่อยไปก็ทะลุล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช
ใช่ไม่ห่วงไม่ห่วง
่
production เพราะว่าจาก teaser หรือ trailer ไปเห็นของทุกบ้านก็รู้สึกว่ามันมันสวยมากเหมือนแบบจากนิยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนภาพมันฟุ้งเหมือนเราอยู่ในภาพความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็รอรอดูค่ะ
ค่ะ
อื คือเราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วแหละเรื่องเนี้ยมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างที่แบบแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อู
ก็นั่นแหละค่ะหนูรวยแล้ว
้ <laughs>
<laughs> แม้กระทั่งเอ่อซีรีส์ yuri ที่ที่เล่นเล่นได้เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็จะสู้ชีวิตตลอดเลย จะมีความแบบ
อืม
สู้ชีวิตเรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องงานบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสักทีที่เราแบบเขาอยากเห็นเราในมาดของความโก้ความ smart เป็น
อ่า
ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แฟนคลับเรารอคอยด้วย
อิงฟ้าต้องปรับลุคตัวเองยังไงบ้างไหมคะเรื่องเนี้ย
อุ๊ย
เป็นอิงฟ้าเลยค่ะ
อ่า
เป็นอิงฟ้าเลย
<laughs>
คือไม่ได้เป็นในเรื่องความรวยนะ <laughs> เป็นในเรื่องความเป็น ซี อี โอ เพราะเรื่องนี้เราก็แบบความที่เราอยู่องค์กรมิสแกรนด์อยู่แล้ว
อ่า
เราเป็นผู้จัดการกองอะไรเงี้ย ก็เอาความ smart ตรงนั้นมา มาใช้ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
คือเรามีความเป็นบอสอยู่แล้ว ใช่ไหมชาลอต
ก็
ใช่ใช่ใช่จากที่ทุกคนเห็นเขามีความแบบเป็น ซี อี โอ working woman อยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วในเรื่องนี้คือดีตรงที่ว่าเขาได้เหมือนได้เล่นเป็นตัวเอง รวยก็รวยของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
เราตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไหมหลายๆคนก็แบบนี่ขนาดยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้เลยคนยังแบบว่าฮือฮาขนาดนี้ค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนได้ไปเจอเพื่อนด้วยค่ะมันเราไม่ได้ถ่ายกันแค่สองคนหรือว่านักแสดงแบบยิบยิบย่อยๆแต่นี่คือ เชื่อว่าวันมีมีแน่นอนที่แบบหนึ่งวันแปดคนเข้าซีนด้วยกันอะไรเงี้ยก็รอลุ้นความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักของทั้งสี่คู่ค่ะน่าจะมีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะเยอะเลยค่ะในเรื่องนี้
อ่า เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าแต่ละคู่ก็จะมีไปตอนของคนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะแจมๆกัน
อืม ใช่ อาจจะมีอย่างที่ผู้กำกับบอกเลยอาจจะมีข้ามเคมีของแต่ละคู่มันอาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
อ่า อ่า
ให้แฟนๆได้ดูค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบไอ้นี่เนาะแบบ on air ช่องเจ็ดด้วยค่ะวันเสาร์สอง
ค่ะ
เป็น prime time
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นช่องที่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วเราวันนี้จริงๆ
อ่า
feel วันนี้หนูดูใน
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
YouTube เหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยอะ แล้วก็
<laughs>
เออเหมือนได้ย้อนวัย
ตอนเด็ก
<laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันยังไม่มี yuri
ค่ะ
ที่ที่จะได้ฉายทางช่องเจ็ด เราว่าแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ที่ดูช่องนี้ประจำ
อืม
เปิดช่องนี้ประจำก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้น
อย่างวันนี้เรามาเจอกันแปดคนหลังเวทีเป็นยังไงบ้าง ให้เล่าให้ฟังหน่อย
เราเริ่มเราเริ่มคุยกันแล้วค่ะหมายถึงว่าเริ่มแบบเมาท์มอยคุยกันสนุกสนานเจอกันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยจากที่วันแรกๆจะแบบหวัดดี
เอา
อ่า
หวัดดีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆค่ะจบเรื่องนี้ก็น่าจะ <laughs> โอ้กลมเกลียวกันอยู่นะคะใช่
แต่ละคนก็มี character แตกต่างกันอย่างเงี้ย อย่างอย่างฟรีนเบคเองเขาก็จะน่ารักเขาก็จะแบบว่ามีความเป็น
อืม
shipper อยู่ในตัวสูงมากชอบแซวคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
ส่วนแบบพี่เปิ้ลน้องมิมเขาก็จะมีความแบบว่า เอ่อชวนคุยเก่งอะไรอย่างงี้
อืม
แล้วก็น้ำหนึ่งกับเนยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบน่ารักของ
น้ำหนึ่งเนย
อ่า
เขาที่ที่เราเรามาเจอกับพวกเราอิงล็อตก็เนี่ยค่ะก็มันก็มีความหลากหลาย character แตกต่างกัน
แต่เราสองคนเหมือนเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
มันไม่ใช่ นี่นี่นี่
จะบอกว่า มันมันมีเส้นบางๆแบบว่าเหมือนเราแก่หรือเปล่าไม่ใช่เนาะแต่เหมือนแบบทุกคนก็จะมีความแบบว่าโอ้ยพี่ทุกคนจะติดเรียกพี่
นี่นี่ อุ้ย
อ่า
นำนำว่าพี่ทั้งที่จริงๆก็มีที่อายุเท่ากันด้วยอะไรเงี้ยก็ก็เป็น
อ่า
character ไปว่า
<laughs>
ก็สนุกนะเยอะนะ
ไม่หัวเยอะนะ
เห็นแฟนโปรเจกต์ของเราไหมคะ ที่ล่องมาทางน้ำสมกับเป็นเรื่องนาที
ดีแล้วค่ะที่เขาไม่ว่ายน้ำมาเพราะว่า
รอย
เออ
ชอบทำอะไรแบบยิ่งใหญ่
อ่า
เออ
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากแบบลูกแม่แพ้บ่ได้เนาะ
เอ
อืม
เราก็ลุ้นอยู่
อ
ลูกแม่แพ้บ่ได้ก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็มีทั้ง
มีเรือ
โปรเจกต์บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นอยู่ว่าเอออย่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายน้ำข้ามกันมานะอะไรอย่างเงี้ยอืม น่ารักค่ะน่ารัก
อืมแล้วชาลอตล่ะคะพอเห็นแบบนี้แบบรู้สึกไงบ้าง เหนียวแน่นมากเลยแฟนเราแฟนคลับเรา
คู่เราก็จริงๆก็สามปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่สี่แต่ก็ยังคงแบบเหนียวแน่นแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่เอ่อเพิ่งมาตามเราครั้งแรกหรือว่ามาเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้มาเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอซีรีส์ on ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าครอบครัวน่าจะใหญ่ขึ้นครอบครัว
อ่า
โฟร์อี
อืม
น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารบนผู้บนเวทีพูดไปก็รอเยี่ยมชมกับแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ
อืมอาฝากค่ะรอติดตาม
ครับ ได้ค่ะ
นาทีร้อยเอ็ด
ก็ฝากนะคะพวกเราอิงล็อตฝากเรื่องนาทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วยเห็นพวกเราได้เล่นกันบ่อยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความต่างไหมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าต่างอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่อง production เออเนาะ เรื่อง production เลยก็คือแบบ
พูดด้วยพูดด้วย
เออ บอสมันแล้วบอสมัน
อ๋อเขาไม่ได้ไปบ่ายเราเขาไปบ่ายคู่เขา
อ๋อ โอเค เรื่อง production เรื่อง
บอสมัน
production เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เราก็เต็มที่มากๆแล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่องนี้เราดีใจที่ฟีนเบกฟีนเบกไม่ใช่
ค่ะ อยากร่วมด้วย
ดีใจที่ได้มาเจอกันค่ะอืมค่ะ
ชาลอตล่ะคะฝาก
ค่ะชาลอตค่ะ
ก็ฝากนาทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะ อิงล็อตนะคะอโปแล้วก็ชลดานะคะแล้วก็ยังมีอีกสามคู่ก็จะเป็นเอ่อวิวาวิวาปัตตภีเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ทัก
ค่ะ
สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอขออนุญาตอิงฟ้าอีกเรื่องนึงได้ไหมขออนุญาตชาลอตด้วยเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องโตโน่ค่ะเพราะด้วยความที่บอสพี่ณวัฒน์อะสัมภาษณ์มาแล้วแหละ
อ่าโตโน่ค่ะ พูดไปแล้ว
ว่าแบบแบบ
อ่า พี่เขามาถอน
มีการเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยค่ะเลย
พี่เขาถอนตัวค่ะ
ค่ะ
แบบต้องถ่ายใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
คือจริงๆสำหรับหนูอะหนูแยกแยะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เราเชื่อว่าดาราศิลปินทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์แหละทุกคนมีมีมีความผิดพลาดกันได้ซึ่งถ้าถามตัวหนูเองก็คงจะไม่ไปตอกย้ำหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเฮ้ยไม่โอเคนะหรืออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของของพี่เขาซึ่งเราก็มาทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าแบบเออพี่เขาขอถอนตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืม
มีส่วนต้อง reshoot เยอะไหมคะอิงฟ้า
ก็
ที่ต้องถ่ายใหม่
ประมาณหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งแล้วก็จะต้องเหมือนกับว่าเอ่อมาฟื้นเคมีกับนักแสดงที่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็ก็มีนิดหนึ่งค่ะ
อืม แต่ว่าไม่กระทบคิวเอ็มอิงฟ้าใช่ไหมคะ
อืมกระทบคิวไหมอาจจะมีเพิ่มค่ะมีเพิ่มวันขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะทุกทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้วก็ก็ก็ปรับกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าแบบมีการได้คนที่มาแทนโตโน่หรือยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็ก็โอเคค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ก็หนูเชื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมามันฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอแล้วก็
อืม
เวลาที่เราแบบมีการเปลี่ยนนักแสดงก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะเหมือนเราเราผ่านหลายโปรเจกต์ที่แบบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีด้วยความตั้งใจของเราด้วย
ในส่วนของอิงฟ้าเข้าฉากกับโตโน่บ่อยไหมคะในซีนของเรา
ก็บ่อยเพราะว่าจริงๆพี่เขาก็เป็นนักแสดงหลักอีกหนึ่งท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บ่อย
ก็คือแบบเรื่องการถ่ายซ่อมต้องถ่ายใหม่อิงฟ้าก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะแล้วก็อืม
อืม
ก็เข้าใจที่พี่เขาแบบเลือกที่จะถอนตัวด้วยเราก็เราเข้าใจทุกฝ่ายค่ะ
ตัดสินใจ
ในส่วนของรายละเอียดอะไรอื่นๆทางช่องจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่คะ
โอ้โฮอันนี้หนูไม่ทราบเลยอะค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนในกองก็รู้สึกเห็นใจแต่ว่าทุกคนก็ต้องก้าวต่อไปทำงานกันต่อไปด้วยการแก้ปัญหาแต่หนูขอชื่นชมกองที่ทุกอย่างจัดการได้รวดเร็วแล้วก็ปรับอะไรกันได้แบบเร็วมากๆรวมถึงชื่นชมนักแสดงคนที่มาแสดงใหม่ด้วยที่เขาแบบทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะมา
อืม
reshoot กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ